สูตรหา b นะครับข้อสาม A เท่ากับเจ็ด A คือด้านประกอบมุมฉาก C เท่ากับยี่สิบห้า C คือด้านตรงข้ามมุมฉาก นะครับเดี๋ยวเราจะหา B นะครับ ใช้สูตรเลยครับ B กำลังสอง B มันเป็นด้านประกอบมุมฉากครับต้องลบนะไม่ใช่บวกนะ ต้องลบนะไม่ใช่บวกนะจะบวกเมื่อหาด้านตรงข้ามมุมฉาก มันก็จะกลายเป็น b กำลังสองเท่ากับยี่สิบห้ากำลังสองด้านตรงข้ามมุมฉากจะต้องยาวที่สุดในรูป เป็นด้านที่ยาวที่สุดในบรรดาสามด้านของสามเหลี่ยมมุมฉาก ยี่สิบห้ากำลังสองพี่น้องท่องแล้วหกร้อยยี่สิบห้า ลบด้วยเจ็ดกำลังสองได้สี่สิบเก้า นะครับ เอามาลบกันเลยนะครับ แล้วมันก็ได้ออกมาเป็นห้าร้อยเจ็ดสิบหก น้องๆครับตัวที่ยกกำลังสองได้ห้าร้อยเจ็ดสิบหกเมื่อวานเราเจอบ่อยอะไรครับยี่สิบสี่นี่เราจำแล้วไง นะเจ็ดยี่สิบสี่ยี่สิบห้านี่เราจำแล้วเป็นรูปมาตรฐานในห้าตัวด้วยเจ็ดยี่สิบสี่ยี่สิบห้า นะครับน้องๆจะเห็นว่าในเรื่องเลขกำลังเนี่ยน้องจะเจอบ่อยนะครับเอ่อตัวที่ เอ่อเป็นลงท้ายด้วยห้ากำลังสองนะครับ นะสิบห้ากำลังสองได้ เอ่อสองร้อยยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้ากำลังสองได้หกร้อยยี่สิบห้า มันเจอบ่อย นอกจากนี้สามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้ากำลังสองมันก็เจอบ่อยแล้วมันก็มีสูตรในการจำที่ง่ายด้วยนะครับวันนี้ก็จะเป็นการบ้านอย่างที่สาม ที่น้องๆจะต้องท่อง อ่าเดี๋ยวพี่สอนก่อนนะครับว่าท่องอย่างไร ตัวเลขที่ลงท้ายด้วยห้ายกกำลังสองเนี่ยนะห้ากำลังสองมันได้ยี่สิบห้า สิบห้ากำลังสองมันได้สองร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบห้ากำลังสองได้หกร้อยยี่สิบห้า เราก็ได้มีข้อสังเกตว่าเอ้ยอะไรเนี่ย ตัวเลขที่ลงท้ายด้วยห้ายกกำลังสอง มันลงท้ายด้วยยี่สิบห้า เห็นไหม เห็นไหม มันก็มีคนไปนั่งคิดว่าเอ้ย แล้วตัวเลขข้างหน้ายี่สิบห้าเนี่ยมันเกิดจากอะไร เก่งมากครับถ้าเกิดเรา รู้นะครับว่ามันเกิดจากอะไรเราก็แค่เติมยี่สิบห้าไปก็จบแล้ว เราก็สามารถ ตอบได้เลยโดยไม่ต้องคูณเลข ปรากฏว่ามีคนสังเกตออกครับว่าไอ้ตัวเลขเนี้ยไอ้ตัวเลขข้างหน้าเนี่ยนะมันเกิดจากการเอาตัวเลขหน้าเลขห้าไปคูณกับเลขถัดไปของมัน เช่นหนึ่ง เลขถัดไปของหนึ่งคือเลขสอง หนึ่งคูณสองได้สองแล้วเติมยี่สิบห้า สองเลขต่อไปของสองคือเลขสาม สองคูณสามได้หกแล้วเติมยี่สิบห้า ต่อไปนะครับถ้าเป็นสามห้ากำลังสอง สามเลขต่อไปของสามคือเลขสี่ สามสี่สิบสองแล้วเติมยี่สิบห้าได้เลย ถูกเลยครับน้องสามห้าคูณสามห้าได้หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ต่อไปสี่ห้ากำลังสองสี่เลขต่อไปของสี่คือเลขห้า สี่ห้าเท่าไหร่ยี่สิบแล้วเติมยี่สิบห้า นี่ครับน้อง ถามพี่ว่าอุ้ยเจอบ่อยถึงอะไรถึงเก้าห้าเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ให้น้องฝึกถึงเก้าสิบห้าง่ายๆไม่ยากนะเดี๋ยวพี่ให้ท่องให้ฟัง ห้าสิบห้ากำลังสองห้าเลขต่อไปของห้าคือเลขหกห้าหก ห้าหกสามสิบแล้วเติมยี่สิบห้า แล้วก็คูณเลขในใจแล้วเติมยี่สิบห้าในใจ หกสิบห้ากำลังสองหกเลขต่อไปของหกคือเลขเจ็ดหกเจ็ดสี่สองแล้วเติมยี่สิบห้า เจ็ดสิบห้ากำลังสองเจ็ดเลขต่อไปของเจ็ดคือเลขแปดเจ็ดแปดเท่าไหร่ห้าสิบหกแล้วเติมยี่สิบห้า แปดสิบห้ากำลังสองแปดเลขต่อไปของแปดคือเลขเก้าแปดเก้าเท่าไหร่เจ็ดสิบสองแล้วเติมยี่สิบห้า เก้าสิบห้ากำลังสองเก้าเลขต่อไปของเก้าคือเลขสิบเก้าคูณสิบเป็นเก้าสิบเติมอะไร ยี่สิบห้า ทำความเข้าใจ อ่าทีนี้พี่จะท่องไม่ฟังนะพี่จะขอเรียกแบบ รวมๆว่าห้ากำลังสองถึงเก้าสิบห้ากำลังสอง เฉพาะลงท้ายด้วยห้าเนี่ยนะ ห้ากำลังสองได้ยี่สิบห้า สิบห้ากำลังสองได้สองร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบห้ากำลังสองได้หกร้อยยี่สิบห้า สามสิบห้ากำลังสองได้หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า สี่สิบห้ากำลังสองได้สองพันยี่สิบห้า ห้าสิบห้ากำลังสองได้สามพันยี่สิบห้า หกสิบห้ากำลังสองได้สี่พันสองร้อยยี่สิบห้า เจ็ดสิบห้ากำลังสองได้ห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า แปดสิบห้ากำลังสองได้เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบห้า เก้าสิบห้ากำลังสองได้เก้าพันยี่สิบห้าไปฝึกท่องเป็นการบ้านอย่างที่สามของวันนี้ครับ ขอเรียกรวมๆว่าท่อง ห้ากำลังสองถึงเก้าห้ากำลังสองอ่าจริงๆเฉพาะลงท้ายด้วยห้าครับ อ่าจุดลงไปนะครับแล้วไปฝึกท่อง จากรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี จากรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี
เกิดขึ้น ที่บุกล่า ไม่มี ไม่มี
<laughs>
มา
มีด้าน เอ ซี ยาวสี่สิบเซนติเมตรด้านนี้ครับยาวสี่สิบเซนติเมตรมีด้าน บี ซี ยาวห้าสิบเซนติเมตร นะครับ และ เอ บี นะครับเป็นความสูงของสามเหลี่ยม เอ บี ซี และยาวยี่สิบสี่เซนติเมตรจงหาความยาวของด้าน เอ บี น้องๆครับความยาวของด้าน เอ บี คือด้านนี้ครับ เรากำลังเรียนเรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสในส่วนของโจทย์ปัญหาน้องครับตอนนี้น้องต้องเข้าใจก่อนว่า เราเรียนทฤษฎีบทพีทาโกรัสทำไม เอาไว้ใช้ทำอะไร ทฤษฎีบทพีทาโกรัสใช้สำหรับอะไรนะ หาด้านที่เหลือ ถ้ารู้ความยาวของด้านสองด้านของสามเหลี่ยมมุมฉากจำเลยนะ ว่าพีทาโกรัสมีประโยชน์อย่างไร อ่าในลองตอบครับพีทาโกรัสมีประโยชน์อย่างไรครับหาด้านที่สามถ้าเกิดรู้ความยาวของด้านสองด้านของสามเหลี่ยมมุมฉาก อีกสักสองรอบครับพีทาโกรัสเรียนทำไมเนี่ยเอาไว้ใช้ทำอะไรฮะ หาด้านที่สามเมื่อรู้สองด้านของสามเหลี่ยมมุมฉากเอาใหม่พีทาโกรัสเรียนทำไม หาด้านที่สามเมื่อรู้สองด้านของสามเหลี่ยมมุมฉากเก่งมากครับน้อง ตอนนี้เนี่ยบนกระดานนะครับ สามเหลี่ยมมุมฉากมีกี่รูปเนี่ยใครตอบรูปเดียวเกือบถูกครับ ต้องตอบว่าสองรูปแล้วครับนี่มีสองรูปแล้วเพราะว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันบวกกันได้ร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบลบเก้าสิบมันก็เป็นมุมฉากอยู่ดี โอเคไหมเพราะฉะนั้นนะครับสามเหลี่ยมมุมฉากก็จะมีอยู่สองรูปตอนนี้นะครับเด็กๆครับ เช่นนี้เนี่ยเราต้องการหา เอ บี เรายังหาไม่ได้ฮะเพราะด้านนะของสามเหลี่ยมทางซ้ายเนี่ยเรารู้แค่ตรงนี้ยี่สิบสี่ ถ้าเรายังหาไม่ได้เราต้องหา บี ดี ให้ได้ก่อนโอ้ เฮ้ย ถ้าเราหา ดี ซี ได้โอ้หาได้หาได้ เพราะอะไรเพราะสามเหลี่ยมทางขวามือเนี่ยเรารู้หนึ่งด้านสองด้านแล้ว เราก็จะหาด้าน ดี ซี เป็นด้านที่สามได้ น้องๆครับขั้นแรกเดี๋ยวเราจะหา ดี ซี ก่อน พอเราหา ดี ซี ได้แล้วเราจะเอาห้าสิบไปลบ ดี ซี มันก็จะเหลือ บี ดี พอเรารู้ บี ดี เรารู้ เอ ดี เราก็หา เอ บี ได้ เพราะเราหา ดี ซี ก่อน พี่ชายน้องเวยดีใจใหญ่เลย ว่าโอ้โหคิดออกแล้วถูกต้องคิดออกแล้วอ่าตรงนี้เป็น ดี ซี ฮะ ดี ซี กำลังสอง คำถามที่พี่ชายน้องเวยจะต้องตอบเป็นด้านประกอบมุมฉากหรือด้านตรงข้ามมุมฉาก ด้านประกอบมุมฉาก ดี ซี กำลังสองจะต้องเท่าไหร่เท่าไหร่สี่สิบกำลังสองบวกลบ ลบยี่สิบสี่กำลังสอง ใครไม่เข้าใจถาม ใครไม่เข้าใจถาม ต้องเป็นลบสี่สิบกำลังสองลบด้วยยี่สิบสี่กำลังสอง ดีมากเด็กเดียว นั่งท่าเดียวกัน ดี ซี กำลังสองเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย ลบด้วยห้าร้อยเจ็ดสิบหก ลบไปแล้วได้ หนึ่งพันยี่สิบสี่ ดี ซี กำลังสองเท่ากับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ อะไรยกสองหนึ่งพันยี่สิบสี่ สามสองใช่ เออ ทำไงดีอ่ะให้น้องเก่งเร็วๆโอ้ ตอนนี้นะ พี่รู้อะไรนะพี่บอกน้องหมดเลย น้องจะทำตามพี่ทั้งหมดหรือไม่หมดแต่พี่อยากให้น้องท่องอะไรพี่พยายามให้น้องท่องหมดเลย อย่างเช่นตะเกียบหนึ่งพันยี่สิบสี่โอ้โหน้องตอบได้ว่าสามสอง พี่ก็คิดได้ในใจว่าสามสอง นะครับคืออย่างเงี้ยหนึ่งพันยี่สิบสี่เนี่ยนะ นะครับนะฮะพี่คุ้นๆว่าพี่เคยจำว่ามันคือสองกำลังสิบ มันคือสองกำลังสิบเพราะอะไรหรอน้องมาแล้วครับการบ้านอย่างที่สี่ครับพี่อยากให้น้องฝึกท่องสองกำลังศูนย์ถึงสองกำลังสิบครับ มันเจอบ่อยมากเจอบ่อยจริงๆน้องครับ สองกำลังสิบเนี่ยมันคือหนึ่งพันยี่สิบสี่ แต่พี่ต้องการหาว่ามันคืออะไรยกกำลังสอง พี่เลยแยกออกมาอย่างเงี้ยสองยกกำลังห้าคูณสอง แต่พี่เรียนแล้วในคุณสมบัติของเลขยกกำลังว่ามันสามารถเขียนเป็นสองกำลังห้าทั้งหมดกำลังสอง ถ้าใครไม่เข้าใจว่านี้มาอย่างนี้เป็นยังไงแสดงว่าตอนนี้น้องผ่านม สองเทอมหนึ่งแต่น้องไม่จำ ใครยอมรับบ้างว่าไม่สามารถตอบได้ว่า a กำลัง m ทั้งหมดกำลัง n ได้อะไร มีไหม ได้เลยฮะ a กำลัง m ทั้งหมดกำลัง n โอ้โหเก่งมากครับเด็กสาธิตถูกต้องครับ a กำลัง m n เพราะฉะนั้นใครรู้ตัวว่าตัวเองไม่สามารถตอบได้ก่อนที่จะฟังเพื่อนแสดงว่าน้องเป็นคนที่ลืมง่าย นะครับน้องจะต้อง ให้เวลากับคณิตศาสตร์มากกว่าเดิม โอเคนะครับน้องต้องมีความรักในวิชานี้มากกว่าเดิมน้องๆครับพอได้นี้เสร็จ สองกำลังห้าพี่จำได้ว่าได้สามสองไหม อ่ะสองกำลังศูนย์ถึงสองกำลังสิบ อ่ะทีนี้สมมติว่าน้องจำไม่ได้ล่ะทำไง ใครจะนั่งแยกลูกบอกเชิญ ตอนนี้พี่กำลังจะหานะว่าอะไรยกกำลังสองได้พันยี่สิบสี่ แต่ถ้าพี่จำไม่ได้พี่ต้องมานั่งแยกลูกออกนี่ไงห้าหนึ่งสอง สองห้าหก หนึ่งสองแปด หกสี่สามสอง สิบหก แปด สี่ สอง เทนี้นะ เทนี้นะต้องการหาว่ายกกำลังสองให้ทำอย่างนี้สามสองดึงออกมาหนึ่ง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  สองสองเอาตัวที่ดึงออกมามาคูณกันสองสองสี่สี่สองแปดแปดสอง สิบหกสอง บางคนทำอย่างนี้ บางคนทำอย่างนี้ได้ บี ซี ออกมาเป็นสามสอง ได้นี้เป็นสามสอง สองกำลังศูนย์ถึงสองกำลังสิบแต่พี่ท่องให้ฟัง ท่องได้นะแป้งดีมากสองกำลังศูนย์ได้หนึ่งสองหนึ่งได้สองสองสองได้สี่สองสามได้แปดสองสี่ได้หกสองห้าได้สามสองสองหกได้หกสี่สองเจ็ดได้ร้อยยี่สิบแปดสองแปดได้สองร้อยหกสองได้ร้อยสองสองสิบได้พันยี่สิบสี่ท่องให้ได้ ท่องให้ได้ มันเจอแล้วมันตอบได้ สุภัชนี การบ้านอย่างที่สี่ไปฝึกท่องสองกำลังศูนย์ถึงสองกำลังสิบ แล้วจะแหลก ดีมาก อ่ะพอได้สามสองโจทย์ข้อนี้ไม่จบเบรกแค่นี้ก่อนเดี๋ยวสอนต่อ